เชิญเลยค่ะนี่คนที่สองนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะเราดูแล้ว คนจดก็คือนิสัยดีทุกคนนะเอาจริงที่เห็นมานิสัยดีก็เป็นคู่แรกของอำเภอเบตงนะคะแล้วก็ยินดีกับความรัก ทุกรูปแบบนะคะแล้วก็ยินดีกับความรักที่สดใสนะคะแล้วก็ การจดทะเบียนเนี่ยมันจะเกิดสิทธิ์เกิดหน้าที่ต่อกันระหว่างกันซึ่งทั้งคู่ก็คงจะศึกษามาแล้วนะคะแล้วก็รอคอยวันนี้มานานใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่กฎหมายนี้ นี่แบบใบแรกเลยนะนันดอ
น้ำไม่สอนกัน
อันนี้เป็นแบบพรสที่เป็นแบบทะเบียนสมรสเลยนะคะกรณีที่ อ่านก่อนก็ได้นะคะอันนี้เป็นเงื่อนไขเป็นสิ่งที่พวกพี่บันทึกไว้ สามีภรรยากันทุกอย่าง เมื่อกี้สัมภาษณ์แล้ว
จึงผมก็เลยบอกว่า ตอนแรกพอได้ยินเสียงไม่อยากรับสายแต่พอสมรูปอ่ะ
หล่อใช่ไหมคะหล่อหล่อ ตอนหนุ่มๆนี่น่าจะหล่อมากเลย
นะยินดีด้วยที่ อย่างน้อย ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกต้องตามกฎหมาย แบบว่า ทำ อะไรนะเขาว่านะทำถ้าอะไรบุตรเขาว่านะ เขาว่า อะไรนะถือไม้ทองอะไร
ก็เลยเลือกที่จะมาจดที่เบตงนะคะ
เป็น
รถก็ผมก็มาจดทะเบียนที่เบตง
แล้วบ่าวดำน่ะชอบเบตงหรือเปล่า
สมรสก็เลยมาจดที่เบตง
ชอบครับเคยมาทำงานที่นี่ด้วย
ถ้าชอบต้องมาบ่อยๆหาที่บ่อยๆนี่หล่อเท่เลยนะ
ได้ครับคุณครับ
ให้เห็นคำว่ายินดีกับด้วยความรักนะโอเคเบตง
มาด้วย
เออเหมือนเขินๆกันยังไงไม่รู้
ไม่ต้องเขินหรอก
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเชิญท่านนายอำเภอ
น่ายืนแล้ว
ถ่ายเยอะๆเลยนะตรงนี้
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยนะ
ดีใจกว่าคนจดอีกวะเนี่ย
mini heart เลยครับ
mini heart ค่ะ
ขายเลยในอำเภอทำหมด
นะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
อิ่มเอมยังไงไม่รู้ค่ะ
เออเรา ทีขาพวกเรา
แล้วนายได้กลับบ้านบ้างไหมครับ
นี่ว่าจะกลับพรุ่งนี้
เราอุตส่าห์โม้อะ ดีค่ะดีค่ะ